สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ
สวัสดีค่ะ
นี่คือ Talking Thailand วันศุกร์แล้วนะครับพบกับอาจารย์วิโรจน์อารีคุณแขกลัคนาปันวิชัยและผมธีรัตน์รัตนเสวีนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเราในทุกแพลตฟอร์มไม่ว่าจะเป็นบน
ค่ะ
Facebook บน YouTube บนทีวีดาวเทียมเคเบิลหรือแม้แต่ AIS Play นะครับ ช่วงนี้ที่สามย่านมิตรทาวน์อาจารย์วิโรจน์น่าจะไปนะ Up Skill Thailand
อ่า
งานชื่อแบบ Up Skill มาก
จักรวาลสร้างอาชีพ
จักรวาลสร้างอาชีพ
คือแบบของกินของใช้แฟรนไชส์อาจารย์วิโรจน์อยากจะเปิดแฟรนไชส์แล้วก็ได้นะมีสตาร์ทแต่แค่1,000 บาทก็ซื้อแฟรนไชส์ไปทำที่บ้านได้แล้วอ่ะ
โอ้เหรอฮะ
ไข่หมูยอ 1,999 บาท
ใช่ไหมโอ้โห
มีน้ำแข็งใสใช่ไหม
ไอสเตชัน
นะ นะ
นี่จำได้หมด
ไม่มีความรู้เลยมีใครอยากซ่อมนาฬิกาไหมฮะเดี๋ยวผมขายให้
ไม่แน่นะอ้าว
ลูกชิ้นน้ำจิ้มผีบอก
<laughs> นะ อ่า
คือตอนนี้อาจารย์วิโรจน์อย่างพี่แขกก็นั่งคิดเล่นๆว่ามันน่าจะมีเด็กแบบวัยรุ่นสร้างตัว อยากจะมีกิจการอะไรเล็กๆเป็นของตัวเองหรือบางคนน่ะทำงานประจำจันทร์ถึงศุกร์และเสาร์อาทิตย์น่ะอยากจะมีอาชีพเสริมแล้วมันเรานึกไม่ออกเนาะให้เราเริ่มนับหนึ่งใหม่อ่ะมันยากนะแต่
อ่า อืม
ครับ
ถ้าเราซื้อแฟรนไชส์อ่ะมันเหมือนเขาพิสูจน์ความสำเร็จมาแล้วแบบประมาณนึงเขาให้ทุกอย่างมาเลย
มันง่าย แล้วเขาให้มาเลยไงใช่ไหมเขาให้ทุกอย่างมาเลย
ใช่แล้วก็จะลงทุนไม่มากก็อาจจะลองก็ได้อย่างเช่นว่าหมูยอบางเจ้าเนี่ย1,000 กว่าบาทแล้วก็ให้หมูยอมา50 ห่อแล้วคุณก็ลองขายที่หน้าบ้านคุณก็ได้คือ
อ่า มีพวก Delivery ไหมพี่มีไหม
มีทุกอย่าง
มีทุกอย่าง
มีพวกแบบ SCG แมวดำมีอะไรพวกเนี้ย
อันนี้เรามา
คือผมมีที่เหลือไง เออก็มาทำ
เดี๋ยวต้องไปดูคืองานนี้จะมีจนถึงวันที่ 9 คือ
ไอ้นี่ซะเลย น่าไปมาก
วันเสาร์นี้ที่สามย่านมิตรทาวน์นะครับซึ่งที่พูดมาเพราะว่า
พรุ่งนี้
ค่ะ
ไวท์พลาซ่าไปเปิดบูธ
อ้าว
แล้วของเนี่ยถูกกว่าพูดตรงๆนะถูกกว่าสั่งออนไลน์ เช่นข้าวโพดเนี่ยปกติแล้ว 150เราขาย
125 บาท
อ่า
125น้ำพริกคางกุ้งกระปุกเดียว79
นี่
บาท
ใช
อ่า
่
แล้วก็มีอะไรอีกนะโอ้หลายสิ่ง
ฮิ
ยาสีฟัน
น่าซื้อ1แถม1
ซื้อไปในงานได้เลย
ได้ฮะนะครับ
นะครับ
แต่ตอน
อยู่ชั้น5
ค่ะอยู่ชั้น
โอ้
5 บูธ A07 นะคะชั้น 5 ของสามย่านมิตรทาวน์แต่ว่าถ้าคุณผู้ชมแบบคืออยากให้ไปไม่ได้แค่จะไปซื้อสินค้าของ Voice แต่ถือโอกาสไปเที่ยวเหมือนงานตลาดนัดอาหารทั่วฟ้าเมืองไทยแค่นี้ก็สนุกแล้ว
อืม นะ
อาจารย์วิโรจน์ผมเมื่อวานนี้เนี่ยคุณแขกประกอบผมไม่ได้กินจิมส์เบอร์เกอร์สักทีหนึ่ง
อ่า
อร่อยมาก
อร่อยอร่อยอย่าอยู่ในซอยบ้านผมเลยกินบ่อยมาก
เขามาเปิดบูธเลยอยู่ในงานอีกแล้วก็
เหรอโอ้
เขาจะขายแฟรนไชส์อีก
อ่า
คือหลายๆร้านเนี่ยนะครับ
เออน่าสนใจนะ
คือมีแฟรนไชส์
เนี่ย
เพราะพี่ลองคิดดูสิถ้าคิดจะเปิดเองอ่ะคุณภาพเนื้อคุณภาพของอะไรจะไปเอาที่ไหนซอสบางทีก็ทำเอง
ตั้งแต่ ใช่ ถูก
อืม
เออทำยังไงก็รสชาติไม่เหมือนเขาเนี่ยเออ
คืออันนี้คือเราไม่ต้องทำอาหารเป็นอะแต่เราสามารถเป็นเจ้าของธุรกิจอาหารเล็กๆได้เดี๋ยวไป
อ่ะ อ่า
ใช่
ลองไปช้อปปิ้งไอเดียดูก่อนก็ได้ค่ะคุณผู้ชม
นี่ นะ
อืม
คือปกติเรานึกว่าการซื้อแฟรนไชส์เราต้องมีเงินเป็นแสนเป็นล้านอะอาจารย์วิโรจน์แต่สมัยเนี้ยแฟรนไชส์ที่เป็นรถเข็นเล็กๆอะ
อืม อ่า
2,000 5,000 7,000 10,000มันสามารถเริ่มต้นธุรกิจได้
อืม ใช่ใช่
อืม
อย่างไรก็ตามมีนิทรรศการเรื่องข้าวด้วยค่ะ
อ่า
อ๋ออ๋อ
แล้วก็มีการแสดงสาโทสุรินทร์ทำจาก
อืม
อ่า
ข้าวนิลสุรินทร์อะไรอย่างนี้มีเป็น
อ่าอ่า
อืม
สาโทแบรนด์ไทยก็เลยอันนี้นะคะเมื่อวานเราก็ไปกันเราก็ไปช้อปปิ้งสินค้าหลากหลายจากVoice Plaza ได้
ใช่นะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครยังไม่ได้ไปนะครับเรามีเซ็ต
ค่ะ
Talking Thailand ราคาพิเศษนะครับปกติ 985 ขายเพียง 699 บาทอยู่ตรงหน้าผมแล้วนะฮะประกอบไปด้วยอะไรบ้างประกอบไปด้วยน้ำพริกตาแดงแม่เจ้า
นี่
Voice นะครับประกอบไปด้วยทูน่าหยอง
นะฮะ อืม
แล้วก็หมูแผ่นเอาไป3รสเลยนะครับแล้วกระเป๋า
นะ
Your Voice Matter ใบนี้
กระเป๋าใบนี้จุดีมากใส่ของได้เยอะ
ใช่
แต่ชอบอะเห็นแต่ไกล
มากค่ะ
ถูกนะครับ
สีแดง แบบ
คือ
สวยเลยล่ะ
เซตนี้นะครับปกติแล้วนะครับถ้าซื้อแยก 985 บาทแต่ถ้าซื้อทั้งเซตเหลือ 699 คุณบอกเลยนะครับว่าเลือกเซต
นะ
Talking Thailand สนใจสินค้าของเรานะครับไปได้ที่
นะ
021148114 หรือว่า แอดไลน์ @voiceplaza
แล้วผมชอบมากเลยเซตของเราคือมันไม่เวสอะกินได้หมดกระเป๋าก็เอาไปใช้ต่อ
อืม
ใช่
ใช่ไหมฮะ
ครับนะ
อืม
และนอกจากนี้ยังมีสินค้า partner อีกมากมายนะครับใน voicetv.shop นะครับ ช่วงนี้ต้องบอกว่านักข่าวที่ตามนายกรัฐมนตรี ต้องกลับมาเหนื่อยแล้วนะครับอาจารย์วิโรจน์คิดดูนะว่าคนที่เคยตามประยุทธ์มาแบบ9 ปีอะ
อ่า
ได้หยุดเสาร์อาทิตย์
ได้หยุดเสาร์อาทิตย์เลิกงาน 4 โมงเย็น
และ งานในเวลาราชการ
ซึ่งกำลังคิดภาพตัวเองนะตอนเมื่อก่อนที่ทำงานกับคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยต้องถึงทำนี่ประมาณ7 โมง
อืม
2-3 ทุ่มบางทีก็ไม่ได้กลับบ้าน
ใช่ไหม
แล้วทำงาน 6-7 วัน คุณเศรษฐานี่ก็ไม่ยิ่งหย่อนนะฮะเมื่อ
พอกันเลย
ทำงานแบบสั่งวันนี้ได้เมื่อวานหรือเปล่าคะ
วานนี้ ไม่ขนาดนั้น ไม่ขนาดนั้นแต่ว่าอย่างเราก็เห็นคุณเศรษฐานี่แบบว่าเมื่อวานนี้ก็แบบว่าอยู่ดีเปลี่ยนชุดแล้วไปขอนแก่นก่อนเลยนะเนี่ย
นักข่าวไม่รู้
อืม
นักข่าวไม่รู้นะครับแต่ว่าล่าสุดเนี่ยเช้าวันนี้นะครับที่
นะฮะ
ขอนแก่นนะครับคุณเศรษฐาก็ เรียกว่าเริ่มภารกิจนะครับที่ตั้งแต่
ค่ะ
8:15 มีตัวแทนส่วนราชการมีสสขอนแก่นจากพรรคเพื่อไทยมีชมรมสตรีชาวอีสานนะครับมาพบคุณเศรษฐาให้กำลังใจบอกว่านายกเศรษฐาจะพาประชาชนเป็นเศรษฐี
นะฮะโดยคุณเศรษฐานะครับลงพื้นที่เขื่อนอุบลรัตน์นะติดตามสถานการณ์ภัยแล้งจากผลกระทบเอลนีโญนะโดยรับฟังบรรยายสรุปสถานการณ์น้ำการบริหารจัดการน้ำและระบบชลประทานก่อนไปรับฟังปัญหาโดยตรงจากประชาชนที่สะท้อนปัญหาภัยแล้งว่าเมื่อฝนตกเนี่ยนะฮะ ก็ไม่มีแหล่งน้ำสำหรับการกักเก็บน้ำไว้ใช้ประโยชน์โดยเฉพาะ ในลำน้ำสาขานะครับรวมไปถึงการต่อยอดชลประทานระบบท่อขณะที่ปัญหาที่สะสมมานานนะครับโดยเฉพาะการปลูกข้าวที่มีปัญหาพันธุ์ข้าวขาดแคลนขาดการพัฒนามายาวนานรวมถึงราคาพืชผลตกต่ำนะครับกระทบรายได้เกษตรกร รวมถึงหนี้สินรุมเร้าด้วย โดยคุณเศรษฐานะครับบอกว่าขอให้มั่นใจนะครับรัฐบาลที่มาจากประชาชนให้ความสำคัญอย่างยิ่งกับปัญหาเรื่องน้ำมุ่งมั่นที่จะทำให้ไม่ท่วมไม่แล้งไปพร้อมกับการลงทุนด้านการเกษตรการพัฒนาพื้นที่ชลประทานนะครับไปพร้อมๆกัน
แล้วก็มีการพูดถึงปัญหาหนี้สินเกษตรกรนะครับซึ่งคุณเศรษฐาบอกว่าการประชุมครม.นัดแรกจะนำเรื่องของการพักหนี้เข้าสู่การพิจารณาบรรเทาทุกข์ประชาชนจะได้มีกำลังใจในการหารายได้อย่างเต็มที่และจะมีมาตรการทั้งราคาน้ำมันดีเซลไฟฟ้าอย่างแน่นอน
ค่ะ ค่ะแล้วก็จะพิจารณาเรื่องเหมืองแร่โพแทสซึ่งเป็นสารชั้นต้นในการทำปุ๋ยและเรามีสาร มีแร่โพแทสนะคะอยู่หลายแห่งถ้าทำให้ทุกฝ่ายเห็นชอบร่วมกันได้ก็จะมีมูลค่าทางเศรษฐกิจมากและอาจจะทำให้
นะฮะ
ราคาปุ๋ยถูกลง
นี่ก็เป็นคำถามที่ทุกคนถามมาว่าส่วนใหญ่นำเข้า และพอมันเจอปัจจัยภายนอกผลกระทบอย่างสงครามรัสเซียยูเครนเนี่ยมันมีผลทำให้ปุ๋ยวิ่งไปก่อนเลย
แต่ทีเนี้ยไอ้การทำเหมืองแร่โพแทสเนี้ยโอ้โหมันต้องทำประชาพิจารณ์กันเยอะมากก็อุปสรรคเยอะแหละ
นะฮะ ทำจะดักกันเยอะมากนะฮะ ต้องดูนะพี่แขกว่าเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยมันสามารถที่จะลดผลกระทบ
ค่ะ ใช่
ต่อสิ่งแวดล้อมเนี่ยได้มากน้อยแค่ไหน
แล้วก็มีการพูดถึงว่าจะมีการเร่งเปิดตลาดต่างประเทศซึ่งจะช่วยทำให้สินค้าส่งออกได้มากขึ้นนะครับมีแนวคิดที่จะเพิ่มผลผลิตต่อไร่โดยการที่จะใช้เกษตรแม่นยำอันนี้ก็เป็นสิ่งที่พรรคเพื่อไทยก็พูดมาตลอดนะครับ
ค่ะ
Precision Agriculture นะครับเพราะว่าจะต้องไปทดสอบดินว่ามีอะไรขาดอะไรแต่ละพื้นที่แตกต่างกันในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ซึ่งหากให้ความรู้เกษตรกรมีความแม่นยำเกิดขึ้นการใช้ปุ๋ยก็อาจจะลดลง รายจ่ายก็ลดลงรายได้สุทธิก็สูงขึ้น
คือเรื่องเกษตรอ่ะมันมีสิ่งที่จะต้องแก้ไขระยะสั้นก็คือ ราคาพืชผลทางการเกษตรซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ารัฐจะใช้มาตรการอะไรในการพยุงประกันจำนำอันนี้คือระยะสั้น
ครับ
ระยะสั้นอีกอันหนึ่งก็คือการพักหนี้เกษตรกรไปก่อนเลย <coughs> นะคะพอเป็นระยะกลางปุ๋ยราคาแพงเราสามารถผลิตปุ๋ยเองในประเทศได้ไหมพอเป็นระยะยาวมันคือการเปลี่ยนกระบวนทัศน์
ใช่
ของ การ
เกษตรทั้งหมด
เกษตรทั่วประเทศไทยจากเกษตรดั้งเดิมไปสู่เกษตรสมัยใหม่ซึ่งมันหมายถึงเกษตรแม่นยำถ้าเราไปถึงเกษตรแม่นยำปุ๊บจะเป็นคู่ขนานกับโครงการบริหารจัดการน้ำพอโครงการบริหารจัดการน้ำสามารถเดินคู่ขนานไปกับเกษตรแม่นยำ
ทั้งระบบ
มันก็จะแก้ไขปัญหาได้เกือบทั้งหมดเพราะพอเกษตรแม่นยำคุณไม่ต้องไปกังวลเรื่องราคาสินค้าทางการเกษตรที่ผันผวนตามสภาวะอากาศและตลาดภายนอกประเทศซึ่งเราควบคุมไม่ได้
อืม
แล้วมันก็จะกลับมาแก้ไขปัญหาหนี้สินของเกษตรกร
ใช่
และมันก็จะยั่งยืนไปถึงเรื่องการลดการใช้ปุ๋ยการใช้ยาฆ่าแมลงซึ่งนั่นหมายถึงสุขภาพของเกษตรกรและผู้บริโภค
อืม
นี่คือภาพรวมของนโยบายการทางการเกษตรค่ะ
เพราะฉะนั้นก็อยากจะให้รัฐบาลต้องบริหารงานแบบยาวมากขึ้นไม่ใช่แค่ว่าปี2ปีแต่ว่าจะต้องทำยังไงในการที่จะค่อยๆให้ความรู้ประชาชนด้วยนะที่จะเปลี่ยนแก้ปัญหาระยะสั้นระยะกลางแล้วก็ระยะยาวซึ่งระยะยาวเนี่ยที่คุณแขกบอกนี่มี precision agriculture เข้ามามีน้ำมีอะไรเข้ามาเนี่ยมันต้องอาศัยการร่วมมือของทุกภาคส่วนแม้แต่ตัวเกษตรกรเองภาครัฐเองเอกชนเองทุกอย่าง
อันดับแร กแขกขอร้องให้พรรคเพื่อไทยสื่อสารเรื่องเหล่านี้อย่างเป็นระบบก่อนค่ะ <laughs> คือนึกออกป่ะพอพูดเรื่องจะสร้างเหมืองโปแตสที่หนึ่งคนก็งงละ
เออเออ
เดี๋ยวจะมีปัญหาสิ่งแวดล้อมพูดเรื่องพักหนี้คนก็บอกดูซิแก้ไขปัญหาปลายเหตุพอพูดเรื่องจะไปพยุงราคาสินค้าเห็นไหมประชานิยม
อืม อืม
คือนึกออกป่ะพอถ้าพูดทีละอย่างอะอยู่จะโดนด่า
อ่ะ
เรื่องนี้อย่างหนึ่งเรื่องนี้อย่างหนึ่งแต่ว่าเวลาคุณสื่อสารว่านโยบายการเกษตรของเราแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าแบบนี้แก้ไขปัญหาระยะแรกแบบนี้ระยะกลางเรามีแผนนี้เพื่อนำไปสู่การแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืน
อืม อืม
ด้วยมาตรการ
อืม
1 2 3 4 ใช่ไหมพี่เก๋ถ้าพูดทีละอย่างมันโดนด่า
อืม ใช่
ไปอย่างละเรื่องเลยนะ
ถูกนอกจากนี้คุณเศรษฐาไปที่จังหวัดอุดรธานีนะครับซึ่งในปี 2570 อุดรธานีจะเป็นเจ้าภาพการจัดงานพืชสวนโลกปี 70 ซึ่งปรากฏว่ามีการของงบเพิ่มนะฮะ
ค่ะ
มีงบไปให้แล้วนะ 2,500 ล้านจะขอเพิ่มอีก 3,000 ล้าน ซึ่งคุณเศรษฐาก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะก็เห็นดีเห็นงามแหละที่จะมีงานระดับโลกเข้ามาขอชื่นชมคณะทำงานที่สามารถนำมาจัดได้แล้วก็จะส่งเสริมการท่องเที่ยวนะแต่บอกว่าการที่จะมีของงบอีกเท่าตัวเนี่ยเป็นงานงอกเนี่ยเป็นเรื่องที่รับไม่ได้
<laughs> แกก็ตรงๆเลย
แกบอกว่ารัฐบาลมีงบที่จำกัด
นะฮะ อ่าฮะนะซึ่งแกบอกว่ามาขอเพิ่มอีก 3,000 ล้านเนี่ยจะเอาเงินมาจากไหนนะฮะ
อืม
ก็บอกว่า รัฐบาลเนี่ยมีงบจำกัดต้องมีวินัยการเงินการคลังที่ดีนะครับแต่เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญดังนั้นต้องบริหารจัดการให้อยู่ภายใต้กรอบของงบและต้องจำกัดงบนะครับที่ค้างจ่ายให้คลอดออกมาโดยเร็ว ผู้ส่วนโลกเนี่ยไม่ได้จัดแค่100กว่าวันผมดีใจที่นายกอบจ.บอกจะทำได้หลายอย่างนะครับจัดกีฬางานแสดงสินค้าเป็นโชว์เคสของชาวอุดรและต้องทำให้ได้ทันเวลาในเวลาที่เหมาะสมงบประมาณต้องเป็นไปตามกรอบวินัยการเงินการคลังนะฮะ
ก็ต้องถามคุณแขกในฐานะเคยจัดพืชสวนโลกที่เชียงใหม่อ่ะ ถูกไหมมันเคยจัดมาแล้ว
ใช่ใช่
การบริหารจัดการพื้นที่ยังไงต่ออีก
มันต้องมีการบริหาร <laughs> แต่ว่าพืชสวนโลกที่เชียงใหม่อะค่ะทำให้ราคาที่ดินรอบๆพืชสวนโลกอะจากตารางวาละ 2,000 น่ะเป็นตารางวาละ 40,000
ฮะ ซึ่งมาอยู่กันรอบนอกชลประทานตรงนั้นเลยนะ
แต่เขาจัดใหญ่มากนะมันเป็นพื้นที่ใหญ่มากเลยนะตรงนั้นนะ
ใช่ พี่เก๋ตอนนี้พี่เก๋นึกภาพไม่ออกแถวแถวนั้นน่ะตอนนี้มันมีอุโมงค์ไม่แล้วก็คือ
มันมีอุโมงค์ มีถนน
ก่อนที่มันจะเป็นภาพแบบที่เราเห็นทุกวันนี้ที่มี community mall มีอะไรกิ๊บเก๋มีร้านอาหารอิตาลีฝรั่งเศสมีหมู่บ้านจัดสรรแล้วก็มีบ้านชนชั้นกลางอันสวยงามอ่ะ
เออ เออ
ก่อนสมัยที่มันตารางวาละ1,800ถึง2,000นะพี่เก๋รถเข้าไม่ถึงแขก
อืม
ไปส่งเพื่อนไปซื้อที่ปลูกบ้านต้องจอดรถแล้วเดินเท้าเข้าไปไฟฟ้ายังไม่ถึงเลยพี่เก๋เชื่อหรือไม่ว่าละแวกนั้นน่ะไม่มีไฟ
อืม นี่มัน20 ปีเองนะ
ใช่ไฟฟ้าไม่เข้านะคะ
เออ
แล้วตอนนี้มันกลายเป็นที่อันเจริญแล้วก็คนก็ไปไหว้พระเจ้าทันใจอะไรที่อยู่ละแวกเดียวกัน
ข้างบน ดอยคำอยู่ข้างหลัง
ก่อนที่ดอยคำจะโด่งดังอ่ะมันต้องมีพืชสวนโลกไปสถิตตรงนั้นก่อนคนถึงรู้จักดอยคำแขกถามว่าเมื่อก่อนรู้จักแต่ดอยสุเทพไม่มีใครรู้จักดอยคำ
อ๋อ จริง
แล้วตรงดอยคำนั้นน่ะไฟฟ้าเข้าไม่ถึงค่ะไม่อยู่อำเภอเมืองแต่ไม่มีไฟฟ้าจะบอกให้แต่พอมีพืชสวนโลกอ่ะตอนนี้ตาราง
อ๋อ อ๋อ
มันไปกระตุ้นไง
วาละ 40,000 ซื้อไม่ได้เลย
มันไปกระตุ้น
อ๋อเพราะฉะนั้นต้องคิดเป็นระบบด้วยนะครับ
นะ
ค่ะ
ซึ่งสวนดุสิตโพลนะครับมีการสำรวจความเห็นประชาชนว่าประชาชนอยากจะบอกอะไรครม.เศรษฐา1นะครับพบว่า 45.99% บอกว่าอยากให้บริหารประเทศด้วยความโปร่งใสคำนึงถึงประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชน
นะฮะร้อยละ 31.02 นะครับใช้ความสามารถในการเป็นผู้บริหารธุรกิจมาบริหารประเทศ 328.10 นะครับทำตามนโยบายที่ให้ไว้โดยเฉพาะเงินดิจิทัล 10,000 บาท
ครับแล้วก็จากการสำรวจนะครับบอกว่าหลังจากที่มีการตั้งรัฐบาลใหม่และมีการประกาศรายชื่อคณะรัฐมนตรีประชาชนอยากให้แต่ละกระทรวงทำงานบนความรับผิดชอบของเนื้องานของแต่ละกระทรวงให้ดียิ่งขึ้นทำตามนโยบายที่หาเสียงเอาไว้แก้และสะสางปัญหาเก่าพัฒนาสิ่งใหม่นะครับนำเทคโนโลยีมาใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับ
นะฮะใครที่สนใจไปดูดุสิตโพลในรายละเอียดได้นะครับเขามีการเก็บข้อมูลว่าคุณอยากให้แต่ละกระทรวงนี้ทำอะไร
ค่ะ
ครับ
นะฮะกี่เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะชี้ให้เห็นว่า ปัญหาที่ผ่านมาที่ประชาชนมองกระทรวงเหล่านี้เนี่ยคือติดขัดเรื่องอะไรบ้าง
สำนักนายกเนี่ยคนต้องการการสื่อสารที่ชัดเจน
นี่ไง
แล้วพอพูดถึงการสื่อสารที่ชัดเจนนะครับวันนี้ตอนที่คุณเศรษฐาไปลงพื้นที่จังหวัดขอนแก่นนะครับก็มีผู้สื่อข่าวไปสอบถามว่าเอ๊ะมีการแต่งตั้งนายสัตวแพทย์ชัยวัชรงค์ที่ตอนนี้เป็นคณะทำงานด้านนโยบายการเกษตรของพรรคเพื่อไทยเป็นโฆษกรัฐบาลแล้วหรือไม่ข้อคุณเศรษฐาบอกว่าเอ้ยตั้งแล้วเหรอครับผมขอดูขั้นตอนอีกครั้งหนึ่งรู้สึกประมาทนิดหน่อยไม่รู้ว่าอะไรพูดได้อะไรพูดไม่ได้นะครับก็เป็นรายชื่อนะครับแต่ขอดูรายละเอียดก่อน
นะ
อืม
ส่วนเรื่องรองโฆษกเนี่ยนะฮะไม่แน่ใจว่าพรรคร่วมรัฐบาลจะมีโควต้าด้วยหรือไม่แต่ก็ต้องว่ากันไปตามกฎและเราต้องให้เกียรติด้วยส่วนกรณีรัฐมนตรีที่ว่างนะครับยังไม่มีตำแหน่งแทน
ค่ะ
ทั้งกรณีของคุณพิชิตชื่นบานนะรวมไปถึงคุณไผ่ลิกสสกำแพงเพชรนะส่วนใครจะดูฝ่ายกฎหมายก็ให้รัฐบาลยืนยันนะครับว่ามีคนดูให้อยู่แล้วว่าหลายคนนะครับมีคนมีความสามารถเนี่ยเยอะแยะไปหมด
วันนี้คุณภูมิธรรมให้สัมภาษณ์ว่าตำแหน่งรองโฆษกรัฐบาลเป็นโควต้าของพรรคร่วมค่ะ
ใช่ใช่ใช่คือปกติแล้วเนี่ยเวลาทำงานเนี่ย
มี3 ใช่ไหมครับพี่ใช่ไหม
3คนนะฮะก็ตัวโฆษกจะเป็นของพรรคที่เป็นแกนนำและที่เหลือก็จะมีการกระจายกันออกไปนะครับอย่างถ้าเราจำกันได้เนี่ยอย่างยุคคุณประยุทธ์เนี่ยเราจะเห็นคุณธนกรใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
ครับก็มาจากรวมไทยสร้างชาติหรือพลังประชารัฐณเวลานั้น
คุณรัชดา
มีคุณรัชดาจากประชาธิปัตย์ใช่ไหมครับแล้วจะมีคุณไตรสุรี
มีคุณไตรสุรี
ค่ะ
นะฮะจาก
ภูมิใจไทยนะครับแต่ว่าวันนี้นะครับคุณหมอชัยวัชรงค์ออกมายอมรับนะ
ภูมิใจไทย
ค่ะ
ว่าได้รับการทาบทามเป็นโฆษกรัฐบาลว่าได้มีการตอบรับด้วยวาจาแล้วอยู่ระหว่างการรอความชัดเจนเรื่องการแต่งตั้งส่วนตัวก็พร้อมที่จะทำหน้าที่นะครับ
นะเมื่อถามความรู้สึกนะครับที่จะได้ทำงานกับสื่อ นายสัตวแพทย์ชัยนะครับก็กล่าวว่าต้องขออนุญาตให้น้องๆแนะนำนะส่วนตัวเนี่ยเป็นเด็กใหม่ ขณะที่คุณประเสริฐจันทรรงค์ทองนะครับรักษาการเลขาธิการพรรคเพื่อไทยกล่าวว่าส่วนตัวยังไม่เห็นนะครับวาระการประชุมคณะรัฐมนตรีหลังถูกถามว่าเริ่มมีชื่อผู้ที่ดำรงตำแหน่งโฆษกรัฐบาลรวมถึงข้าราชการการเมืองที่จะนำเข้าสู่การพิจารณาในที่ประชุมครม.อังคารนี้หรือไม่แต่เบื้องต้นนะครับการแต่งตั้งข้าราชการการเมืองน่าจะทยอยตั้งกัน ไปเรื่อยๆนะครับ
ครับก็ตำแหน่งโฆษกรัฐบาลน่าจะต้องรีบตั้งเพราะว่าประชุมครม.แล้วก็ต้องใช้การสื่อสารนะฮะ
อืม <laughs> อยากเห็นทีมโฆษกแล้วนะคะ
อยากเห็นทีมโฆษกแล้วว่าเป็นใครแต่ว่าที่แน่ๆไม่ใช่เราสองคนแน่นอน
ที่แขกเชียร์ทีมรองโฆษกอ่ะ
<laughs> จริงๆอ่ะเชียร์พี่เก๋อยู่นะ
มา
วันก่อนเชิญคุณพลดอนมาให้สัมภาษณ์แล้วรู้สึกว่าพูดจา
คุณแบทนะ
เป็นคนสมัยใหม่
อืม
ไม่เอิงเอยเยอะเข้าใจง่ายเข้าถึงคนรุ่นใหม่กระชับ
อืม อืม
ก็น่าเป็นรองโฆษกได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืมเอ๊ะคุณแบทเป็นสสป่ะ
เป็น
เป็นสสก็ไม่ได้
ไม่ค่อยอยากมันไม่ใช่ไม่ได้มันได้แต่มันต้องลาออกจากสสไง
มันต้องออกจากสสซึ่งมันไม่คุ้มไม่คุ้ม
เสียดายไง
ใช่ไม่
มันไม่มัน
ไม่คุ้ม
คุ้ม
เสียดายไงเพราะว่าเขาเป็นตัวแทนของชาวบ้านคนพื้นที่เขาต้องทำงานในพื้นที่
ใช่ ใช่
ก็ไม่เป็นไรคงจะทำหน้าที่เป็นโฆษกพรรคภูมิใจไทยไปก่อนพลางๆก็ได้อะไร
ด้วย
นะครับก็เพราะว่าอย่างที่คุยกันในตอนต้นว่าการสื่อสารจากนี้ไปสำคัญมากนะครับรัฐมนตรีสำนักนายกที่คุณแขกบอกว่าประชาชนต้องการการสื่อสารเพราะฉะนั้นเนี่ยรัฐบาลก็ต้องสื่อสารอย่างชัดเจนผ่านทีมของโฆษกด้วยนะครับ
เงี้ยนะ
แต่ทีนี้ตำแหน่งที่คนลุ้นกันอีกก็คือหัวหน้าพรรคเพื่อไทย
ตกลงคุณอิงมาไหม
ไม่รู้
นั่นน่ะสิซึ่งวันนี้นะครับก็มีการประชุมกรรมการบริหารพรรคชุดรักษาการของพรรคเพื่อไทยนะครับมีการกำหนดวันประชุม ของพรรคขึ้นมาแล้วนะครับว่าจะมีการประชุมใหญ่วิสามัญเกิดขึ้นในวันที่ 16 ตุลาคม 13 นาฬิกาซึ่งจะมีการเลือกกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่แต่ว่ากี่คนนั้นก็ขึ้นอยู่การเสนอของที่ประชุม แล้วก็มีการพูดถึงคนที่จะมาดำรงตำแหน่งประธานกรรมาธิการต่างๆนะครับซึ่งตอนนี้จะมีการเสนอให้สสรับทราบต่อไป
นะฮะและเมื่อถามถึงความชัดเจนนะครับในกรรมาธิการการป้องกันและการปราบปรามทุจริตและประพฤติมิชอบเนี่ยที่พรรคก้าวไกลต้องการจะนั่งประธานเช่นเดียวพรรคเพื่อไทยคุณประเสริฐกล่าวว่าอยู่ระหว่างการพูดคุยเชื่อว่าถ้าได้พูดคุยกันก็จะลงตัวส่วนการนัดพูดคุยครั้งต่อไปเมื่อไหร่นั้นขึ้นอยู่กับที่ประชุมวิปนั้นจะนัดหมายนะฮะและเมื่อถามถึงรายชื่อนะครับบุคคลที่จะถูกเสนอเป็นหัวหน้าพรรคซึ่งจะแจ้งในวันประชุมเลยหรือไม่เนี่ยนะฮะคุณประเสริฐบอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้ทาบทามหรือยังไม่ได้นำเสนอใครคิดว่าใกล้วันคงจะพูดคุยกันในระดับกรรมการบริหารพรรคชุดรักษาการอีกครั้งส่วนตัวพร้อมทำหน้าที่เลขาธิการต่อไปหรือไม่นั้นก็ขอให้ขึ้นอยู่กับที่ประชุมแม่ไม่ยอมเป็นหัวหน้าพรรคเลยนะขออยู่เป็นเลขาธิการพรรคต่อเลย
ขณะที่คุณภูมิธรรมเวชยชัย
<laughs> นะ
ค่ะ
ก็บอกว่า มีข่าวว่าจะเสนอชื่อคุณแพทองธารนะแต่ว่าในพรรคก็มีบุคคลหลายคนนะที่เหมาะสมต้องรับฟังความเห็นของคนในพรรคนะเชื่อว่าจะมีผู้ถูกเสนอชื่อมากกว่าคุณแพทองธารอีก
ถ้าพูดอย่างนี้แปลว่าจะไม่ใช่คุณแพทองธาร
เหรอ
เพราะว่าถ้าใช่อ่ะคุณภูมิธรรมต้องบอกว่ามีรายชื่อคุณแพทองธาร
อ๋อ
ถูกเสนอใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
นะ
ค่ะ
อ่ะ
ใครล่ะ ไม่รู้
นึกไม่ออกจริงๆนะฮะ
แต่จริงๆอะอยากได้คุณแพทองธารมานั่งเป็นหัวหน้าพรรคไปเลย
ไปเลยจะได้ชัดๆ
ไปเลย เพราะว่า มันควรจะเป็นยุคของคนรุ่นใหม่
แล้วจะได้ไป ปัดกวาดพรรคเขย่าพรรคใหม่จัดให้มันดูทันสมัย
คืออยากได้พลังงานแบบคนในเจนอายุ30อ่ะ
มากขึ้น ก็เพราะจริงๆแล้วอยากได้คนที่หนึ่งตอนนี้ไม่ต้องไปเพาะปงกับการทำงานในสภาด้วยนะเอาคนที่บอกว่ามาดูแลแล้วก็
ค่ะ ใช่ใช่
ก็ reform พรรคอะ
จัดระเบียบรีฟอร์มพรรคอ่ะต้องมานั่งอยู่ที่พรรคเลยไง
reform พรรค
เออ
นะ
ซึ่งคุณอิงก็เหมาะนะ
พร้อมหรือเปล่า
ได้อยู่
พร้อมหรือเปล่า
ลูกเล็ก เป็นภาระของคุณแม่ทุกคน
ค่ะ
ขณะที่คุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์นะครับก็รักษาการหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์อยู่นะฮะตกลงพรรคนี้เขาจะเลือกกันเมื่อไหร่ฮะเนี่ย
เนี่ยนะฮะ เอาละฮะ ก็จนกว่า
จนกว่าอะไรฮะ
21 คนนั้นจะไม่อยู่
จนกว่าจะปราบกบฏสำเร็จเหรอ
ใช่ไหมครบลากไปเลย4 ปี
เออจริงจริงดิอยู่กันคลาคาซังแบบนี้เลยนะ
ก็อยู่ได้ไง พี่แขกพรรคที่อ้างหลักการพรรคที่อ้างความเป็นสถาบันอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยมันเปลือยเปล่าตัวตนเขาอะ
แต่ว่าคุณจุรินทร์
ค่ะ
In the end of the day แล้วทุกคนก็รู้ปัญหาคืออะไรก็คือกวนที่มีน้ำหนักเยอะ ก็ไม่ใช่แก๊งของพวกบรรดาสายผู้ดีในพรรค
อืม
สายผู้ดีในพรรคก็ไม่ยอมที่จะเสียใช่ไหม
เก้าอี้
เก้าอี้ให้กับพวกนี้ก็พยายามที่จะไปแก้กฎเขาก็ด่ากลับมาใช่ไหมก็พยายามที่จะเตะถ่วงหาช่องกันไปเรื่อยๆเพราะต้องการที่จะใช้สมาชิกพรรคมา
อ่า อืม อืม อืม
ช่วยกัน
อืม
ใช่ไหม
ครับ
ดันเอาคนที่
ค่ะ
พูดง่ายก็คือสายผู้ใหญ่ในพรรคอยากให้ขึ้นเนี่ย
อืม
อืม
ขึ้นมา
อืม
ครับ
ไม่เป็นไรอ่ะ16 คนนี้หรือ21 คนนี้ออกเมื่อไหร่ก็จบมันนั้นนะฮะ
แต่ว่าประชาธิปัตย์เขาเตรียมว่าจะใช้สสของเขาคุณจุรินทร์บอกนะครับว่าแจ้งต่อสภาไปแล้วว่าจะมีสสประชาธิปัตย์15 คนผมไม่แน่ใจว่า15 คนนี้อยู่ภายใต้อาณัติของคุณจุรินทร์เหรอฮะอาจารย์วิโรจน์
มีคุณชวนหลีกภัยด้วยนะ
ที่จะอภิปรายนโยบายรัฐบาลในวันจันทร์อังคารเนี่ย
ใช่
น่าจะอยู่ในอานัตของคุณชวนนั่นแหละ ก็เพื่อไทยคืนชีพอ่ะชวนเขาก็ต้องกลับมาดีเขามีจุดขายของเขาอ่ะ ใช่ไหม
คือโอ้โหคุณผู้ชมวันที่ 11 นี้เราจะฟังฝ่ายค้านอภิปรายสนุกมากนะคะสสประชาธิปัตย์แจ้งความจำนงอภิปรายทั้งหมด 15 คนรวมถึงคุณชวนหลีกภัยคุณจุรินทร์จะเป็นผู้อภิปรายคนแรกของพรรคประชาธิปัตย์
แต่ที่สนุกคืออะไรไม่ได้15คนนะมันมีคนยกมือให้รัฐบาลเนี่ยกี่คน
ใช่ไง ใช่ไง นั่นแหละแต่ว่าคุณจุรินทร์ก็บอกว่าการลงมติครั้งนั้นมันก็เป็นการเรื่องการลงมติครั้งนั้นก็ไม่ได้แปลว่าจะสนับสนุนรัฐบาลต่อไปนะ
นะ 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 นะฮะ นะ
พรรคประชาธิปัตย์ได้เวลาในการอภิปราย2ชั่วโมง15นาทีความจริงอยากได้เวลาสัก3ชั่วโมงแต่เมื่อได้เวลาเท่านี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรทีนี้นักข่าวก็ถามว่าการอภิปรายของพรรคประชาธิปัตย์จะเป็นไปในทิศทางเดียวกันหรือเปล่าคุณจุรินทร์ก็บอกว่าการลงมติครั้งนั้นก็เป็นเรื่องของการลงมติครั้งนั้นนะคะอย่างที่
นะฮะ
คุณธีรัตน์บอกก็เป็นเรื่องภายในพรรคได้พูดคุยกันแล้วต่อจากนี้ประชาธิปัตย์จะทำหน้าที่ฝ่ายค้านอย่างเต็มความสามารถ
อันนี้สนุกกับพี่แขกเพราะวันนั้นเนี่ยผมว่าไม่มีใครสนใจเรื่องการอภิปรายของพรรคประชาธิปัตย์หรอกนะคนจะสนใจว่าถึงเวลาจริงๆยกมือกี่คน อีกรอบหนึ่งถ้าซ้ำไปอีกรอบหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
นะปิดประตูปิดฝาโลงเลยเหรอฮะ
นะ นะ
ค่ะแล้วก็เมื่อถามถึงทิศทางการทำงานร่วมกับพรรคก้าวไกลในการทำหน้าที่ฝ่ายค้าน คุณจุรินทร์ก็บอกว่าไม่มีปัญหาอะไรที่ต่างกันประชาธิปัตย์ก็ยังคงอยู่ในจุดของตัวเอง จุดที่ประชาธิปัตย์แตกต่างจากก้าวไกล 1 ไม่แตะมาตรา 112 แต่อะไรที่ต้องทำหน้าที่ร่วมกันเช่นการตรวจสอบรัฐบาลก็ถือเป็นหน้าที่ของคนที่ไม่ได้เป็นรัฐบาลไม่ได้บอกว่าตัวเองเป็นฝ่ายค้าน
นี่ นะ
และถามต่อนะอาจารย์วิโรจน์บอกว่าถ้าก้าวไกลไม่รับตำแหน่งผู้นำ
นะ
ค่ะ
ฝ่ายค้านประชาธิปัตย์พร้อมเป็นหรือไม่
นะคุณจุรินทร์ระบุนะครับขณะนี้เป็นภารกิจและสิทธิ์ของพรรคก้าวไกลยังไม่ถึงเวลาที่ประชาธิปัตย์จะบอกว่าพร้อมหรือไม่พร้อมจนกว่าจะมีข้อยุติทางใดทางหนึ่งนะฮะเมื่อนั้นก็จะมีคำตอบมาเองนี่
มันก็เหมือนกับตอนที่ตอนนั้นพรรคก้าวไกลเคยจัดตั้งรัฐบาลกับเพื่อไทยก็ตอบแบบนี้
อ่าฮะนะฮะ
มันก็เป็นมารยาทนะ
ใช่ใช่
ใช่ไหม
ใช่นะครับ
ทีนี้มาเรื่องงบอาหาร
หลังจากที่ไอ้เรื่องหิ้วอาหารกลับบ้านแล้วมีบอกว่าโอ้อาหารเหลือเยอะแยะมากมายเนี่ยนะครับ
นั่นแหละ
อาจารย์วันนอร์นะครับประธานสภาผู้แทนราษฎรก็บอกว่าตอนนี้มีการวิพากษ์วิจารณ์ถึงงบประมาณที่จัดสรรให้กับการ เลี้ยงดูสสเนี่ยเป็นจำนวนมากนะแล้วก็มีอาหารเหลือเยอะเรื่องนี้มีการเชิญเลขาธิการสภามาพูดคุยแล้วและหลังจากการแถลงนโยบายของคณะรัฐมนตรีจะเชิญผู้ที่เกี่ยวข้องมาพูดคุยคาดว่าไม่เกินกลางเดือนกันยายนทุกอย่างจะเรียบร้อย
นะนโยบายของผมคือ อาหารเนี่ยต้องทั่วถึงนะครับและไม่เหลือนะต้องยึดให้เป็นนโยบายที่เหมาะสมไม่ฟุ่มเฟือยขณะเดียวกันต้องให้สมาชิกได้รับการบริการที่ดีด้วย ส่วนนะครับสำหรับอาหารที่เหลือและสสห่อกลับบ้านจนเกิดดราม่าเนี่ยนะฮะ อาจารย์วันมูฮัมหมัดนอนะครับกล่าวว่าที่ผ่านมาเมื่ออาหารเหลือจะนำไปบริจาคในสถานที่การกุศลหรือนำไปแจกจ่ายให้กับบุคคลไร้บ้านซึ่งกรณีที่สสห่อข้าวกลับบ้านเนี่ยนะฮะไม่ได้ทานอาหารที่สภาคงไม่ได้ตั้งใจเอาไปให้ใครแต่เห็นว่าเหลือจึงนำกลับ ต้องพิจารณาให้เหมาะสม
อืม
ส่วนจะมีการปรับลดงบประมาณค่าอาหารสสที่ใช้ปีละกว่า100ล้านบาทหรือไม่ อาจารย์วันมูฮัมหมัดนะครับนอเนี่ยกล่าวว่ายังไม่เห็นตัวเลขทั้งหมดต้องขอดูตัวเลขอีกทีซึ่ง ต้องมีการปรับปรุงโดยจะเชิญรองประธานสภาผู้แทนราษฎรทั้งสองท่านและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะครับมาให้ความคิดเห็น
อืม
นะฮะคือถ้ามันเหลือกันอย่างนี้ตลอดเวลาแปลว่ามันเกินความจำเป็นเยอะทีนี้ต้องถามด้วยมันมีคนกินไหมหรือเขาอาจจะคำนวณหัวดีแล้วล่ะแต่คนมาบ้างไม่มาบ้างกินบ้างไม่กินบ้างอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเพราะว่า
อืม
คือจะ
มีเพื่อนที่เป็นกรรมาธิการอยู่เขาก็เล่าว่าแบบ บางที เขาบอกเวลาไปกินเขาจะจัดกินใช่ไหมฮะแล้วก็เวลาในห้องประชุมกรรมาธิการก็จะมีกล่องมีอะไรมาให้
มีกล่องมาอีกเออ
แล้วบางทีคนกินข้าวแล้วก็ไม่เอาวันนี้หรือเอาวันนี้ไม่ไปกิน
ใช่
คือเรื่องแบบนี้มันไม่ใช่เรื่องโลกแตกสำหรับแขกนะคะมันเป็นเรื่องที่ไม่เหลือบากกว่าแรงในการบริหารจัดการ
ข้าวตรงนู้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วทำไมคุณชวนเราไม่ได้ทำอะไรเลย ตั้ง4 ปีอะ
คือเรื่องแบบนี้มันมีฝ่าย catering ที่รับผิด
คุณชวนเรากลับบ้านนะเปล่า
เออไม่รู้
ชอบมันมีฝ่ายที่รับผิดชอบตรงนี้สมมุติว่าเรื่องงบประมาณอ่ะมันเป็นเรื่องงานเอกสารยุ่งยากมากสมมติว่างบปีนี้100 ล้านแต่ถ้าอาหารมันเหลือบานเบิกขนาดนั้นน่ะถ้าเป็นพี่แขกนะคะพี่แขกก็แค่ลดปริมาณแล้วไปเพิ่มคุณภาพ คือทำให้อาหารให้มันดีขึ้นแต่น้อยชนิดลงแล้วก็ปริมาณไม่ต้องเยอะขนาดนั้น
เออ อืม
คือเราไม่ต้องไปมองคือมันมีการวิจารณ์กันแบบผิดฝาผิดตัวหลายอย่างไงอาจารย์วิโรจน์เช่นงบค่าอาหารสสทำไม100 ล้านทำไมงบอาหารกลางวันเด็ก25 บาทเราก็บอกว่า มันคล้ายๆจะเป็นเรื่องเดียวกันแต่มันไม่ใช่สมมติว่างบปีนี้ตั้งมาแล้ว100 ล้านก็ใช้ให้มันเต็มประสิทธิภาพของมันใช้ให้มันได้คุณค่าวัตถุดิบอาหารให้สมราคาและไม่เหลือ แต่งบประมาณอาหารกลางวันเด็กอ่ะ มันอักลี่มากมันน่าเกลียดมากหัวละ20 บาทอ่ะในสภาคุณก็ไปผลักดันไปเพิ่มงบอาหาร
ไปเพิ่ม
อืม
ตรงนั้น
ไม่ใช่คนอื่นกินงบ25
เงินมันไป
บาทใช่ไหม
ใช่แล้วเพราะว่า
เออ
คุณไปตัดงบ100 ล้านนี้มันก็ไม่ได้ทำให้งบอาหารกลางวันเด็กอ่ะ
เด็กเพิ่มขึ้น
เด็กเพิ่มขึ้น
เพิ่มขึ้นมันเป็นคนละเรื่องเดียวกัน
อ่า ใช่
เรื่องงบอาหารซึ่งมันเป็นสวัสดิการเรามองว่ามันเป็นสวัสดิการนะคะของคนที่เป็นสสสวสมาชิกสภาอะไรก็แล้วแต่แหละถ้าปีนี้100 ล้านแล้วรู้สึกว่ามันเกินความจำเป็นปีหน้าจะตั้งงบกันใหม่บนไครทีเดียอะไรก็ว่าการอาจจะเหลือสัก70
อ่า อืม
ล้านก็เหลือเฟือก็ค่อยว่ากันอะไรอย่างเงี้ยแล้วเอา30
อืม
ล้านนั้นไปทำอย่างอื่นคือเรื่องนี้มันไม่ควรจะเป็นปัญหาไม่ควรเป็นวาระแห่งชาติค่ะ
อืม
แต่ สิ่งที่จะเป็นวาระแห่งชาติถ้าคุณพบว่ามีการคอร์รัปชัน
อืม
มีการเอื้อประโยชน์กันเอาคนรู้จักกันมาประมูลทำ catering ในสภาแล้วทำอาหารออกมาไม่สมกับราคาที่ประมูลอันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
อืมอืม อืม
ครับ
ค่ะ
อ่ะแต่ว่าในช่วงหน้าดีกว่านะครับมาช่วงเรื่องใกล้ตัวเรื่องของโรงห้องเรียนอนุบาลปลอดฝุ่นเนี่ย
อืม
มีบุคคลบอกว่าสก.เพื่อไทยเนี่ยทำให้โครงการนี้ล่มจริงหรือเปล่ายังไงช่วงหน้ามาคุยกับสก.ท่านนั้นสักครู่หนึ่งครับ
Voice Cap Democracy Collection 4 สี 4 ขวดสุดปัง Democracy Now! Your voice matters. You're in charge of your life. Let equality bloom. พลังประชาธิปไตยคุ้มครองคุณ ราคาใบละ 490 บาท พิเศษยกเซต 4 ใบเพียง 1,490 บาทเท่านั้น